เงียบมากขายไม่ดี ลูกค้าไม่เข้าเลยทำไงดีไปดูกันมาเดี๋ยวครูตี๋จะให้คร่าวๆสังเขปก่อนนะ มีพี่คนหนึ่งที่เปิดร้านเกี่ยวกับร้านซ่อมรถอ่าซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ขนาดใหญ่ก็คือพวกบิ๊กไบค์เนี่ยแล้วก็แบบเมื่อก่อนในยุคบุกเบิกยุค ที่ทุกอย่างมันกำลังเฟื่องฟูเนี่ย ก็ลูกค้าเยอะเข้าดีตามปกติอ่ะก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นถูกไหม แต่เมื่อยุคเฟื่องฟู มันหายไป ยุคต่อมาก็คือเรียกว่ายุคของตัวจริงมันเข้ามาเนี่ย อ่ามันทำให้ นึกภาพออกไหมว่าตอนที่ยุคทุกอย่างเฟื่องฟูใครโตก็โตได้ โตตอนยุคเฟื่องฟูใครก็ทำได้แต่ตัวจริงเขาวัดกันตอนที่เมื่อทุกอย่างมันไม่ได้เติบโตอย่างเดิมแต่ยังสามารถอยู่ได้ ร้านซ่อมรถหลายๆอย่าง ร้านอรุงอะไหล่มันก็เยอะขึ้นแต่เมื่อทุกอย่างลูกค้าไม่ได้เติมเข้ามาก็กลายเป็นเรียกว่าตลาดแดงเดือดลูกค้าไม่ได้เข้าคู่แข่งเยอะทำยังไงดีเนี่ย ครูตี๋ก็เลยบอกเขาว่าเอ้ยพี่อ่ะอันนี้จะใช้ภาษาแบบตรงไปตรงมาที่ครูตี๋สอนกับเขานะ เอ้ยพี่ พอคุยของกันปุ๊บเอ้ยมีมีของดีนี่หว่าพี่พี่แม่งคนที่แบบโคตรเก่งอ่ะเก่งด้านนี้สุดๆเลยนะ เออทำไม ถึงไม่มีคนเข้ามาอ้าวเอาอย่างนี้นะพี่นะ พี่ลองทำคลิปสั้นลง Reels ลง TikTok นะ อ่ะทำคลิปสั้นประมาณนี้เท่านี้พอแล้วเดี๋ยวลูกค้าเห็นเอง อ่ะพี่ก็ ถ่ายคลิปความรู้นะไอ้รุ่นเนี้ยมัน ดูนะเข้ามาด้วยการที่ว่า อ่าขี่ๆอยู่เนี่ยแล้วดับไปเลยเนี่ยมันมาจากอาการมาจากอาการไหนอ่ะครูตี๋ก็คุยกับเขาพอคุยกับเขาเสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่าอ๋อมันมาจากอาการแบตหมดมาจากอาการที่ไฟไม่ชาร์จเข้าแบตเตอรี่ทำให้แบตหมดนะคือเวลาคุยแล้วอ่ะครูตี๋สัมผัสได้เลยว่าเขามีของ เขาเก่งมากในด้านนั้น ซึ่งสำหรับครูตี๋คือแม่งโคตรว้าวอ่ะ คือไม่มีทางที่ฉันจะรู้อะไรอย่างนั้นเขาอาศัยเวลาในการสะสมความรู้อย่างนั้นมาเป็นสิบปีแล้วเขาเก่งเชี่ยวชาญ specialist ในด้านนั้นเลย ครูตี๋บอกเฮ้ยพี่เนี่ยพี่แม่งมีของ พี่แม่งรีบออกมาสอนเลยทำคลิปเลยว่าไอ้เนี้ยมันเกิดอะไรขึ้น คือพูดตรงก็ พี่ตั้งกล้องนะ แล้วรู้ป่ะเขาใช้วิธีไหนเขาเองก็ตั้งกล้องจัดการมุมไม่ดีให้ลูกสาวอะตัวเล็กๆอายุอ่า แปดเก้าขวบเองช่วยตั้งเพราะน้องเก่งนะก็รู้จักกันนั่นแหละ อ่ะ เขาก็ตั้งกล้องถ่ายมาโอ้อะไรตัวนี้สำหรับอย่างนี้อย่างนี้นะ แล้วลงในเรียลลงใน TikTok เป็นคลิปสั้น อ่ะช่วงแรกครูตี๋ก็บอกเขาว่าอย่าให้เกินหนึ่งนาทีอะไรก็ได้พูดแล้วจบภายในหนึ่งนาทีไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นตัดแค่หนึ่งนาที อาจจะตอนหลังก็คือค่อยๆยาวขึ้นมาแล้วนะ อ่ะเขาก็ลงลงลงไป ครูตี๋บอกให้ ลงแค่ไม่กี่คลิปเท่าที่ครูตี๋เห็นนะในช่วงเริ่มต้น ประมาณยี่สิบคลิป ยอดขายเขาโตขึ้นประมาณ สองถึงสาม เท่าโดยประมาณโดยเฉลี่ย จากเคสหนึ่งอ่ะ อาจจะเข้ามาแค่ประมาณ ถ้าจะไม่ผิดที่คุยกับเขาเนี่ยเนี่ยเรามาทำเข้าใจพร้อมกันนะ อ่าอยู่ที่ประมาณ สามพัน บาท อ่าเคสหนึ่ง สามพัน บาท และอยู่ดีๆก็คือก้าวกระโดดขึ้นมาที่ เคสหนึ่งประมาณ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น คือโตขึ้นต่อบิลและลูกค้าเข้ามามากขึ้นปกติจะมีแต่คลาสเล็กๆแล้วก็เออแล้วคงราคานู่นนี่นั่นมา แต่พอทำคลิปออกไปเนี่ยคนรู้จักลูกค้าก็เริ่มทักทายเข้ามาทักเข้ามาแล้วก็แบบเฮ้ยพี่เออตรงนี้มัน service ใหญ่นะต้องซ่อมใหญ่อะไรแบบนั้นแบบนี้นะ อ่ะคิดราคาเท่าไหร่อ่ะ service ใหญ่เปลี่ยนอะไหล่ใหม่ใช้น้ำมันเครื่องดีๆหรือนี่ ยอดต่อบิลเพิ่มขึ้นมาเป็น เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น และจำนวนลูกค้าก็เพิ่มขึ้นด้วยคือโต สองถึงสาม เท่าภายในแค่ไม่กี่สิบคลิป แค่เอาของที่มีอยู่แล้วในตัวเองออกมาครูตี๋ให้ key สำคัญเลยนะ key เดียวจำไว้ ท่องพร้อมกันนะ ดูไปพร้อมกันนะ ของที่ ธรรมดา สำหรับ คุณ คือของ ที่ว้าว สำหรับ ลูกค้า ท่องพร้อมกันนะของที่ธรรมดาสำหรับคุณ คือของที่ว้าวสำหรับลูกค้า ลูกค้าว้าวมากแล้วก็วิ่งเข้ามา แล้วก็มาใช้บริการ เราสามารถใช้หลักสูตรที่ครูตี๋สอนเนี่ยเอาไปทำได้เลยเราไม่ว่าเราจะเป็นเปิดร้านเสริมสวย เปิดร้านซ่อมรถ เปิดอะไรก็ได้ที่มันเป็นบริการ ที่เป็นการบริการหรือขายสินค้าได้ทั้งสิ้น จงทำคลิปให้คุณค่าให้ความรู้ออกไปในแนวทางเดียวนะต้องโฟกัสที่ว่าแค่แนวทางเดียว ซ่อมรถไปในทิศทางซ่อมรถ ในออนไลน์คุณห้ามเป็นเป็ด ในออนไลน์คุณต้องเป็น specialist ในด้านใดด้านหนึ่งโฟกัสแล้วยิงเลเซอร์ปุ๊บกูจะเอาด้านนี้ไปเลย ยกตัวอย่างครูตี๋อย่างเงี้ย specialist ทางด้านความสัมพันธ์ไปเลยกูซัดด้านนั้นอย่างเดียวเลย ไม่เอาเป็นเป็ด ธุรกิจก็เป็นเนี่ยสอนได้ เข้าใจแล้วแม่งเข้าใจอย่างดีด้วยโซเชียลด้วยนะ แต่ในนั้น ครูตี๋ specialist ทางด้านความสัมพันธ์แล้วกูยืนเบอร์หนึ่งของประเทศไทยไปเลย คุณอ่ะไม่ต้อง เบอร์หนึ่ง เหมือนครูตี๋ก็ได้ แบบกูครอบทั้งประเทศไม่ต้องขนาดนั้นเพราะการจะขึ้นเบอร์หนึ่งของประเทศเนี่ยก็ต้องบอกว่า challenge มันหนัก มันมีราคาที่ต้องจ่ายสูง คุณแค่เป็นเบอร์หนึ่งในพื้นที่ของคุณ ในวงการของคุณเล็กๆในจังหวัดในอำเภอ แค่นั้นพอเป็นเบอร์หนึ่งในพื้นที่ของคุณ ท่องพร้อมกัน เดี๋ยวเข้าหัวข้อหลักนะ อ่า โนหนึ่ง ใน พื้นที่คุณ อ่ะจำไว้เท่านี้ แค่โนหนึ่งในพื้นที่คุณเองเท่านั้นพอแล้วลูกค้าวิ่งเข้ามาเลย แค่ทำคลิปให้ความรู้ อ่ะ เก่งเรื่องไหนเรื่องช่างเรื่องซ่อมเรื่องโซ่เรื่องตัดผมเรื่องการแต่งหน้าแต่งให้ดูสิแต่งเจ้าสาวจะตีมนี้นะจากจากหน้าแบบนี้นะเป็นหน้าแบบนี้มันคือสิ่งนั้นเท่านั้นเอง เข้าใจนะ ฉะนั้น ออกมาทำคลิปสอนให้คุณค่าในทิศทางเดียว มีความรู้เท่าไหร่ ให้หมดเลย แล้วเดี๋ยวลูกค้าจะเห็นคุณค่าเองจำประโยคนี้แค่นั้นเอง เนี่ยเดี๋ยวขีดเส้นของที่ธรรมดาสำหรับคุณคือของที่ว้าวสำหรับลูกค้า มีอะไรที่รู้สึกว่าก็ธรรมดา อ่ะทำร้านซ่อมรถอ่ะเขาก็ถามเขาก็ถามครูตี๋ ก็ช่างซ่อมรถทั่วประเทศก็รู้ไหมอ่ะคนอื่นก็ทำหมดแล้ว ครูตี๋ก็เลยบอกเฮ้ยพี่ ใช่ ช่างซ่อมรถอะรู้แต่ลูกค้าเขาไม่รู้ ลูกค้าที่เขาไม่รู้นั่นแหละที่เขาต้องพึ่งพาพี่ ลูกค้าที่รู้มากซ่อมเป็นอยู่แล้วเขาเป็นกึ่งช่างเขาก็ไม่มาฟังพี่หรอกแต่ลูกค้าที่เขาซ่อมไม่เป็นเขาเพิ่งซื้อรถมือสองมาใหม่เขาต้องการจะ ทำนู่นนี่นั่นแล้วค้นหาความรู้ต้องซ่อมอะไรยังไงเขาก็เจอหน้าพี่ พอเจอหน้าพี่เสร็จเขาดูพี่สักสิบคลิปยี่สิบคลิปผ่านไปสองสามเดือนถึงรอบ service เขาจะไปใช้บริการใครก็พี่ไงเขาก็ขับรถมาไง แล้วพอลูกค้าเข้าหาพี่เยอะๆอ่ะ พี่เรียกราคาให้พี่เองอยู่ได้ไหมพี่ต้องไปแข่งราคาปะ ไม่ต้อง มันก็เท่านั้นเอง แล้วคุณต้องไปแข่งราคาปะไม่ต้องในเมื่อถ้าลูกค้าเข้าหาเยอะเลยเฮียวันหนึ่งก็ซ่อมกับฉันอยู่แล้วอ่ะห้าเจ้าสิบเจ้า เงินก็เพียงพอเก็บเลี้ยงลูกเลี้ยงมีมีนู่นนี่นั่น ต้องไปลดราคาแข่งไหมไม่ต้อง เก็ตใช่ไหม มันคือสิ่งนี้ฉะนั้นไปให้คุณค่าซะ อ่ะมาสรุปเข้าข้อที่ หนึ่งกันโอ้โหเข้าข้อที่หนึ่งละแต่มันจะสั้นๆครูตี๋ต้องให้พวกเราเห็นภาพก่อน ว่ามันเป็นอย่างนี้นะมันทำตามได้เลยนะมีตัวอย่างปุ๊บเราจะทำตามได้ง่าย ข้อที่หนึ่งพฤติกรรมลูกค้าที่เปลี่ยนไปนี่นะข้อที่หนึ่งพฤติกรรมลูกค้าที่เปลี่ยนไป ลูกค้าในยุคปัจจุบันเนี่ย เขา search มากขึ้น เขาไม่ได้ขับขับรถไปปุ๊บ โอ๊ยเจอร้านเสริมสวย อยากตัดผมอยากทำสีขึ้นมาทันที ไม่ใช่ แต่เขาเป็นอย่างนี้ ปัดปัดดู เอ้ย สีผมแบบนี้กับสีผมแบบนี้ เฮ้ย อยากแซบขึ้นว่ะ อยากเลิศขึ้นว่ะ พอเห็นคิดอย่างนี้ก็คือตัวเองสนใจอะไร เอ ไอ มันจะส่งเข้ามาในฟีดให้ถูกไหม ขับลงขับรถ ขี่รถสนุกสนานอยู่ในกลุ่ม ชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็ส่งมา ก่อน service เสียงแบบนี้ หลัง service ไม่มีเสียงแบบนี้นะ ก่อน service มีอาการสะดุดกระตุก หลัง service ไม่มีนะ ซ่อมแค่เปลี่ยนตัวนี้เท่านั้น แล้วหายเลย มีการรื้อแบบนี้ทำตามขั้นตอน ทำขั้นตอนชนิดว่าลูกค้าสามารถไปทำเองหรือไปบอกช่างแถวบ้านให้ทำแบบนี้ได้เลย แต่พอไปถึงปุ๊บช่างบอกไม่ได้ผมไม่รับประกันนู่นนี่นั่น อ่ะ พี่คนนี้ที่กูดูอยู่อยู่ไหนวะ กูยอมจ่ายเงินค่ารถสไลด์หรือกูยอมขับรถเองเพื่อไปซ่อมไป service เพื่อแก้ปัญหาสิ่งที่กูต้องการ ลูกค้าเปลี่ยนพฤติกรรมจากขับรถไปเจอหน้าร้านเป็น ดูในโซเชียลแล้วถูกใจถูกจริตตรงจริต แล้วเลเซอร์พุ่งโฟกัสไปที่ร้านเลย เปลี่ยนไปนะ อ่ะ ก็พร้อมกัน จาก หน้าร้าน เปลี่ยนเป็น ค้นหา หรือ ถูก ต้องเรียกว่าถูกส่งเข้าหา ถูกส่งมา จากโซเชียล แล้ววิ่ง ไป หน้าร้าน แล้ว จ่ายเงิน เลย ไม่สนใจอะไรข้างๆกูกูไม่รู้จักมึง มึงคือใครไม่รู้ กูรู้จักพี่คนนี้ พี่จุดๆๆพี่ชื่ออะไรก็ว่ากันไป มันคือสิ่งนั้น นี่คือสำหรับข้อแรก พฤติกรรมลูกค้าที่เปลี่ยนไป ไปต่อข้อที่สอง คู่แข่งมากขึ้น การตัดราคารุนแรงมากขึ้น อ่ะ จำที่ครูตี๋พูดถึงข้อแรกได้ไหม ช่วงต้นเลยว่า ในยุคเฟื่องฟูอ่ะ ใครโตก็โตได้ แต่ในยุคที่ทุกอย่างไม่ได้เฟื่องฟูและเติบโต นั่นคือการวัดตัวจริง อันนี้จะมีการสอนให้เกี่ยวกับเรื่องเศรษฐศาสตร์นิดหน่อยนะ ครูตี๋ยกตัวอย่างแค่เหมือนเดิม แต่เราไป adapt กับ ปรับใช้กับธุรกิจของเรานะไม่ว่าจะเสริมสวยหรือให้บริการหรือสินค้าอะไรก็แล้วแต่ครูตี๋เปรียบเทียบให้กับรถร้านซ่อมบิ๊กไบค์นะ ในยุคที่ทุกอย่างเฟื่องฟู ยุคสกิดจองอ่ะรู้จักไหมยุคเศรษฐกิจดีปล่อยกู้ง่ายหงุดหงิดสกิดปุ๊บกูจองกูซื้อกูออกรถง่ายบิ๊กไบค์ท่วมตลาดไหม ท่วมตลาด จำนวนเยอะไหมเยอะ แล้วเยอะอยากขี่มันดังมันกำลังเฟื่องฟูถึงรอบ service แล้วต้องซ่อมเยอะไหม เยอะ ทำให้ร้าน ทำให้ร้าน ที่มีอยู่แล้ว อ่ะเดี๋ยวครูตี๋เลื่อนไปว่า เป็นตัวอย่างให้ดู เมื่อลูกค้า จำนวนเยอะ นะเยอะโอเค อ่ะเยอะอ่ะอย่างงี้เยอะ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 อ่ะลูกค้าเยอะเนี่ย ทำให้ร้านที่มีอยู่เดิมอ่ะ เต็ม เต็มเท่ากับไม่ต้องแข่งราคาในยุคเฟื่องฟูถูกปะ เต็ม ไม่ต้องแข่งราคา แข่งราคา แล้วลองนึกภาพดู ถ้าเราเป็นผู้ชายสักคนหนึ่งที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องเครื่องยนต์เรื่องช่างเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมีความรู้หรืออาจจะเรียนมาก็ไม่รู้ เห็นร้านเจ้านาย นะนึกภาพเราเป็นลูกน้องเราเห็นร้านเจ้านายเราเป็นใครไม่รู้เราเห็นแบบเฮ้ยเพื่อนเพื่อนญาติพี่น้องคุณอาคุณป้าที่กูรู้จักหรือคนที่เมื่อก่อนแม่งเคยลำบากแล้วมาเปิดอาชีพนี้ได้แม่งรวย คนก็แห่เข้ามามากขึ้น คู่แข่ง ก็แห่ เข้ามา มากขึ้น พอเปิดแล้วก็รวยอ่ะมันเป็นยุคง่ายๆอ่ะที่มันเข้ามายังไงก็รวย คู่แข่งเข้ามาตอนนี้ และเมื่อไหร่ที่มันหมดยุคซึ่งทุกธุรกิจทุกอย่างมันจะมีวันที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันดับไปนั่นแหละมันจะค่อยๆหมดยุคของมัน ทีนี้จะคัดตัวจริงแล้วแหละใครซ่อมเก่งใครซ่อมไม่เก่งใครเจ๋งใครไม่เจ๋งใครรู้จริงใครไม่รู้จริง เมื่อคู่แข่งเยอะขึ้นไปขึ้นไปพร้อมกันนะ เมื่อตลาดมันเต็มคู่แข่งเยอะขึ้นและตลาดมันหดตัวลง การตัดราคาจึงอ้าวเจ้าใหม่เข้ามาไม่มีคนเข้ามาเลยเฮ้ยเดิมอยู่อ่ะถ้าต้นทุนนะค่าซ่อมค่านู่นนี่นั่นน่ะมัน สามพัน บาทแต่พี่คนนั้นน่ะคิดอยู่ หกพัน บาท เชี่ย กูเข้ามาในราคา ห้าพัน ก็ได้นี่หว่าถูกเขาพันหนึ่งถึงกูจะเป็นเจ้าใหม่กูเป็นเด็กใหม่ในวงการแต่ ถูกกว่ากันพันหนึ่งอ่ะคนที่ซีเรียสเรื่องราคาอย่างเดียวต้องวิ่งเข้ามาหากู กูดึงดูดลูกค้าได้ ห้าพัน เข้าใจไหม และตลาดต่อมานะมันยิ่งหดตัวเข้าไปอีก เจ้าเก่าเจ้าเดิมที่ครูตี๋บอกเนี่ย ถ้าเป็นเราเปิดมาก่อนนะ เฮ้ยลูกค้าเริ่มหายว่ะ จะเพิ่มราคาก็ไม่ได้ลูกค้าใหม่ก็ไม่เติมเข้ามา เกิดอะไรขึ้นวะพอดูไปดูมาเอ้าไอ้น้องนั่นที่เมื่อก่อนเคยเป็นลูกน้องร้านนั้นหรือเคยเป็นลูกน้องกู เอาไปเปิด ห้าพัน บาทเอ้า กูว่าแล้วมันแทงข้างหลังกูอ่ะจริงป่ะจริงป่ะใครเป็นเจ้าของกิจการแล้วเจอแบบนี้ก็รู้สึกว่าถูกแทงข้างหลังถูกป่ะ แต่ไม่ใช่หรอกมันเป็นเรื่องกลไกทางการตลาดเราทำอะไรมันเป็นตลาดเสรี อ้าวงั้นกู ห้าพัน เท่ากัน นะอ่ะสองเจ้าก็ยังแบ่งกันตามปกติ เจ้าที่สามเข้ามาใหม่ โอ้ไม่ได้แล้ว กู สี่พัน มันจึงเป็นวงจรตัดราคาตึ๊ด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 และสุดท้ายถ้าทุนเป็น สามพัน มันจะทำกันได้ สามพันห้าร้อย สามพันสามร้อย สามพันสองร้อย สามพันหนึ่งร้อย และบางครั้งต้องทำ สามพัน เอาวะถ้าวันนี้ ค่าโสหุ้ยกูเนี่ยอย่างน้อยถ้าทำ สามพัน บาทมีเงินจ่ายลูกน้องจบเลี้ยงไปจนกว่าจะรอดจากวิกฤตนี้ นั่นแหละ และนี่คือสิ่งที่เราเข้ามาเรากำลังโดนสิ่งนี้เราจึงเข้ามาในคลิปนี้แล้วเรียนจนถึงตรงนี้ นี่คือปัญหาของเรา คู่แข่งมากขึ้นเข้าใจการแข่งขันรุนแรงอ่ารุนแรงมากขึ้นเราเข้าใจแล้วนะสองข้อนี้จบ ข้อที่สาม ใกล้จบแล้วนะ ถ้าไม่ให้คุณค่าก็ต้องให้ราคาแข่งกันที่ราคาถ้าไม่แข่งคุณค่าต้องแข่งราคาเนี่ยวนแล้ววนอีก เช็คถูกอีกหนึ่งรอบ ฉะนั้นวนกลับไปที่ เราจะทำไงให้ตัวเองแตกต่างอะ จากคู่แข่งที่เยอะแยะเต็มไปหมด ในวันที่ ตลาดกำลังโตและลูกค้ากำลังเทเข้ามาในตลาด เราแค่เปิดหน้าร้านลูกค้าค้นหาเราเอง เราอยู่ในขั้นที่ไม่ต้องทำอะไร พอลูกค้าค้นหาเราเจอแต่ปัจจุบันในยุคที่ทุกอย่างมันกำลังแฟบลงกำลังหดตัวลง ในอุตสาหกรรมของเรานะ คู่แข่งกำลังมากขึ้น คนลาออกมาเปิดร้านแบบเรามากขึ้นเขาคิดว่ามันง่ายไงมันเลยชิบหายขนาดนี้ เราก็ต้องให้คุณค่าว่า เอ้ย เราจะเอาหน้าร้านน่ะอยู่แค่ตรงที่เราเช่าที่หรืออยู่ที่ที่บ้านเรา หรือจะเอามันขึ้นโซเชียล แล้วไปชนหน้ากับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่ที่ไหนไม่รู้อยู่ในห้องน้ำขี้อยู่ก็เจอ เราโอ้ขี้เสร็จปุ๊บกูอยากซ่อมรถที่พี่เขาเลยขี้เสร็จปุ๊บกูอยากทำผมที่พี่เขาเลย มันคือสิ่งนั้น จำไว้ท่องไว้พร้อมกันนะ ไม่ให้คุณค่าก็ต้องให้ที่ราคา และเราสู้ไหวไหมล่ะที่ราคา ฉะนั้นถ้าราคาเราสู้ไม่ไหวแล้ว จงมาให้คุณค่าสิ่งที่เรารู้สอนให้หมด แล้วเดี๋ยวลูกค้าเข้ามาตอบแทนเราเองเหมือนที่พี่คนร้านซ่อมรถที่ครูตี๋ยกตัวอย่างไป ถ้าถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวให้คลิปเพิ่มเติมนะ ถ้าเราทำคลิปแบบว่า ไม่โกงครับ ไม่โกงครับ ซ่อม นี่ ราคาถูกครับ มีโปรนะครับ มีโปรนะครับ ทักเข้ามาได้เลย ทักเข้ามา ได้เลย เนี่ยถูกหนึ่งสองสามสี่ตามนี้เลยลูกค้าทักไหมไม่ทักกูไม่ไว้ใจเหี้ยมันขายกูอย่างเดียว ทำคลิปนะครับเนี่ยเข้ามาเนี่ย หัวนี้กี่บาทกี่บาทไอ้นู่นกี่บาทกี่บาท ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ผิดเวนั่นไม่ใช่ให้คุณค่านั่นคือการขาย นั่นคือการขายไม่ให้คุณค่า ให้คุณค่าคือ หัวนี้จากหัวเนี้ยใช้เวลากี่ชั่วโมงมีขั้นตอนอะไรบ้างเราทำมีอีกคนหนึ่งถ่ายหรือตั้งกล้องถ่ายขออนุญาตลูกค้า ถ้าเป็นร้านซ่อมรถ ให้เลยวิธีเปลี่ยนวิธีการไขน็อตตรงนั้นตรงนี้ย่อยๆสอนรุ่นอื่นที่กูไม่เกี่ยวข้องหรือยังไม่ได้ขายด้วยซ้ำแต่กูสอนไปแหละลูกค้าเหล่านั้นก็สะสมเข้ามาอนาคต ฉันขับรถรุ่นเล็กอยู่พี่ก็สอนฉันฉันก็ติดหน้าเขาอะ แล้ววันหนึ่งพอฉันขับรถรุ่นที่ใหญ่ขึ้น แล้วมีเงินที่จะอัปเกรดแล้วเวลา service ผมก็ service กับพี่นั่นแหละ และนี่คือพฤติกรรมลูกค้าในปัจจุบันแล้ว อ่ะมาพร้อมกันนะสรุปท้ายคลิป เงียบมากขายไม่ดีลูกค้าไม่เข้าเลยทำไงดีนะ หนึ่งพฤติกรรมพฤติกรรมลูกค้าที่เปลี่ยนไปจากหน้าร้านเป็นค้นหาหรือถูกส่งเข้ามาจนสนใจ ถูกจริต เข้าใจตรงกันแล้ว จึงวิ่งไปที่หน้าร้านแล้วจ่ายเงินไม่สนเจ้าอื่นแม้จะเปิดข้างกันถ้ามึงเปิดเสร็จแล้วมึงตั้งราคาถูกกว่าไอ้เจ้านั้นแม่งเอาของก๊อปมาอะไหล่เทียมอะไหล่เทียบมาให้กูแน่ไม่ใช่อะไหล่แท้กูไม่เชื่อ ข้อสองคู่แข่งมากขึ้นการตัดราคารุนแรงมากขึ้น ตอนตลาดเฟื่องฟูอ่ะเราเปิดอ่ะลูกค้าก็พุ่งเข้ามาเพียบเลยถูกปะ อืมนั่นแหละ แต่ปัจจุบันมันไม่ใช่แล้วต้องปรับตัวไม่ปรับตัวจะถูกคัดออกจาก เราจะถูกคัดออกจากตลาดเจ๊ง พูดง่ายๆและตรงนี้เป็นสัจธรรม และความจริงอีกอย่างหนึ่งคือ คนอื่นดูนะถ้าเราไม่ทำ จะมีคนอื่น ทำอยู่ดี เขาต้องหาวิธีรอด และเช่นกัน ยังไงเราต้องทำถ้ายังอยากอยู่รอดธุรกิจของเรา ข้อสาม ถ้าไม่ให้ที่คุณค่าก็ต้องให้ราคาในยุคเริ่มแรก เราเปิดให้ไม่ต้องแข่งราคาเราให้คุณค่าไม่มีคู่แข่ง ถูกไหม แต่วันหนึ่งที่ ทุกคนก็ให้เหมือนกันกับเรา เรากลายเป็นสินค้าเป็นบริการเป็นร้านค้าที่ทุกคนก็เหมือนกันอ่ะทำไมลูกค้าต้องเลือกเรา ก็เลยต้องแข่งที่ราคา อยากแตกต่าง อีกครั้งอยากเป็นที่ต้องการธุรกิจของเรามีความสำคัญใน ในระบบเศรษฐกิจอีกครั้งมีความสำคัญสำหรับลูกค้าอีกครั้งต้องให้คุณค่าไม่ใช่แข่งที่ราคา นะโอเคอันนี้ก็พวกยุคเฟื่องฟูที่ครูตี๋อธิบายไปแล้วก็ทำคลิปอย่าทำคลิปขายจงทำคลิปให้คุณค่าไม่โกงครับซ่อมที่นี่ทำกับพี่ราคาถูกนะครับขายมีโปรนะครับขายทักเข้ามาได้เลยขายไม่ใช่ให้ก่อนทำแบบนี้ซ่อมแบบนี้แล้วไม่ต้องพูดด้วยนะนี่ครูตี๋ให้หลักสูตรไม่ต้องมาทำกับผมก็ได้ไม่ต้องทำกับพี่ก็ได้นะนั่นคือการขายความดีตัวเองอย่างหนึ่งอย่าทำคุณค่าต่ำจงสอนไม่ได้ให้อะไรเลยจนวันหนึ่งลูกค้าแม่งอยากเห็นหน้าพี่เนี่ยมันหน้าตายังไงวะกูอยากจะไปทำกับเขามันเก่งชิบหายเลยกูไว้ใจเขาอะราคาเท่าไหร่กูก็ไปต้องเพิ่มรถสไลด์อีก สองพัน กูก็จ่ายและนี่คือความจริงที่เกิดขึ้นแล้วกับพี่คนร้านซ่อมรถและมีอีกหลายเจ้ารวมถึงลูกศิษย์ครูตี๋ที่แนะนำไปต่างหากแล้วสามารถสร้างตัวได้แล้วเข้าใจนะอ่ะก็ตามนี้จบเอาไปลุยเอาไปปรับใช้กับธุรกิจของเราจนตั้งตัวได้อ่ะครูตี๋ก็ต้องบอกอย่างนี้ก่อนช่องนี้สร้างขึ้นมาเพราะว่าในปีหกปีนี้คือที่ทำคลิปนะถ้าเราเข้ามาในอีก สี่ห้า ปีข้างหน้าไม่ดูจุดประสงค์คือปีหกแปดก็พูดตรงๆอ่ะเศรษฐกิจเศรษฐกิจไม่ค่อยดีเท่าไหร่และลูกเขาเรียกลูกศิษย์และผู้คนมีปัญหาว่าธุรกิจมันไม่ work การเงินไม่คล่องทำยังไงครูตี๋ถึงมาเปิดช่องนี้ฉันรู้วิธีการทำธุรกิจฉันรู้วิธีการใช้สื่อออนไลน์แบบฟรีๆเพื่อเรียกลูกค้าเข้าร้านแต่ละคนฉันมีเทคนิคฉันมีวิธีการเยอะแยะและความรู้ที่ถูกต้องและฉันลองมาแล้วอยากเลยก็มาเปิดเผยแพร่กับคนมาช่วยเหลือผู้คนอ่ะเออมาให้กับลูกศิษย์มากขึ้นที่ต้องการทำธุรกิจอ่ะอ่ะในช่องใหญ่หลักเริ่มแรกสอนเรื่องความรักเอาแก้ไขเรื่องความรักเสร็จเอ้ากูมาช่วยเขาเรื่องธุรกิจอีกก็เลยจำเป็นต้องแยกแยกช่องมานี่มาเปิดช่องเพิ่มต่างหากเลยเพื่อให้พวกเราได้เรียนรู้แล้วก็เติบโตไปทุกอย่างครูตี๋ก็ให้อย่างเดียวกูให้อย่างเดียวกูมีเท่าไหร่กูสอนกูให้หมดไปดูที่ช่องหลักก็ได้วิธีการตั้งหัวข้อหรือวิธีการพูดวิธีการกระแทกนู่นนี่นั่นได้หมดนะอ่ะเราทำธุรกิจอะไรก็คอมเมนต์ไว้เดี๋ยวครูตี๋จะคัสตอมไมซ์เฉพาะเจาะจงกับธุรกิจของเราเลยว่าต้องทำยังไงให้ลูกค้าเข้าถึงใช้อุปกรณ์อะไรบ้างใช้เทคนิคการตั้งหัวข้อยังไงบ้างเพื่อให้ลูกค้าเข้ามาซื้อและใช้บริการกับธุรกิจกับสินค้าของเราคอมเมนต์ไว้ได้เลยเท่านี้